เออมาดูอีกเรื่องหนึ่งข่าวนี้ เอ๊ะมันแปลกๆเขาบอกตรรกะมันแปลกๆโอ้ตำรวจนครบาลไปจับกุมชายคนหนึ่งนะอายุสามสิบแปดปี
หรอ
ไปก่อเหตุบุกห้องพักขืนใจหญิงอายุห้าสิบเก้าปี
โอ้โห
เนาะ
ตัวเองอายุสามสิบแปด
อืม
จะไปขืนใจคนที่อายุห้าสิบเก้า
อืมอืม แล้วอ้างว่าอะไรรู้ไหม ว่างว่า เอ่ออยากจะให้ที่ต้องไปทำแบบนี้เพราะอยากจะให้ผู้เสียหายเนี่ยส่งเสียเลี้ยงดูตัวเอง
ได้ถามเขาหรือยังก่อนว่าเขาอยากจะส่งเสียอะไรหรือเปล่า
ฟังแล้วหัวจะปวดตรรกะอะไรแปลกๆเอาไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมเดินไปตรวจสอบครับ
มุมพี่มองไม่เห็นถ้าใช่บอกเลยนะ
ครับพี่ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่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 ไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลยเต้เต้ขี่ขี่ไปขี่ไปขี่ไปเทียบเลย
ครับพี่ ใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวนะมาเองเลยเหรอ
งานนี้มาเองสารวัตรแจ๊ะนำทีมเองเลยเห็นไหม
สารวัตรแจ๊ะ เนี่ยบอกแล้วนะว่าอย่าท้าทายระบบ
เออ
มาเองเลยนะจ๊ะไม่ได้นะคุณปรึกษาเขาหรือยังคุณอยากให้เขาเลี้ยงดูเนี่ยมันยังไงเนี่ยพี่เจตเล่าสิ
ใช่ โดนสืบนครบาลซิลซะแล้วนะฮะจับกุมนายสุรพงษ์หรือว่าแบงค์อายุสามสิบแปดปีขณะเร่ร่อนพักผ่อนอยู่แถวๆใต้บันไดรถไฟฟ้าย่านพระโขนงนี่เอง
ค่ะ
หลังหลบหนีการจับกุมเนื่องจากเป็นผู้ต้องหาไปขืนใจหญิงอายุห้าสิบเก้าปีอย่างที่เราบอกเออไปขืนใจแล้วก็หนีมาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้
อื ม
จุดเกิดจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งย้อนไปดูหน่อยแถวๆศรีนครินทร์
ค่ะ
นายแบงค์เนี่ยเขาบอกว่าแอบเข้าไปที่แมนชั่นไล่เลยไล่เปิดประตูห้องพักเลยกระทั่งเข้าไปที่ห้องผู้เสียหาย
อ๋อ
จากนั้นใช้หมอนกดใบหน้าของหญิงอายุห้าสิบเก้าปีแล้วก็พูดจาข่มขู่ว่าอย่าร้องนะ เงินอยู่ไหน
อ๋อจะเข้าไปเอาเงินก่อน
ใช่ตอนแรกจะเข้าไปเอาเงินก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้เสียหายก็เลยบอกที่ซ่อนเงินแต่ปรากฏว่านายแบงค์เนี่ย
เออ
ใช้คัตเตอร์จี้บังคับให้เธอถอดเสื้อผ้า
ฮะ
เออ
จะเอาเงินเขาและใช้คัตเตอร์จี้ให้แก้ผ้า
ใช่แล้วก็ใช้ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยชโลมไปทั่วร่างกายของผู้เสียหายเลยก่อนที่จะก่อเหตุขืนใจ แล้วก็พูดว่า ผมชอบป้ามานานแล้ว
ฮะ
อันนี้เป็นข้ออ้างที่เขาพูดนะ เออบอกผมชอบป้ามานานแล้วแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่แต่เมื่อกี้ที่พี่เจตกำลังเล่าอ่ะมันก็ดูย้อนแย้งกันเพราะว่าในแบงก์อ่ะเข้ามาในในหอพักอ่ะแล้วก็ไล่เคาะประตูทีละห้องไม่ใช่หรอ
เนี่ยดูสินี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ใช่
นั่นหมายความว่าถ้าห้องไหนที่ไม่ได้ล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเข้าไปแต่แต่พอเข้าไปได้แล้วกลับมาบอกว่าชอบป้ามานานแล้ว
ใช่เหมือนว่าจะก่อเหตุไม่เลือกเลยด้วยซ้ำ
ก็นั่นน่ะสิ
เออแล้วจังหวะนั้นจังหวะที่ถูกนายแบงค์เนี่ยก่อเหตุแล้วเนี่ยผู้เสียหายก็ฉวยจังหวะที่นายแบงค์เผลอวิ่งหนีออกจากห้องพักเพื่อไปขอความช่วยเหลือแต่ว่านายแบงค์ไม่หยุดเท่านั้นนะยังพยายามที่จะวิ่งไล่จับตัวเอาไว้แต่เออ
อุ้ยน่ากลัว นี่ไงเนี่ยวิ่งตามมันน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ย
โอ้แต่จังหวะที่เขาบอกว่าคือตัวเธอเนี่ยมีน้ำมันมะพร้าวชโลมอยู่ใช่ไหม
มันลื่นไง
ทำให้มันลื่น
ลื่น
ก็เลยวิ่งหนีหลุดรอดมาได้ สอบปากคำในแบงค์โอ้โหอ้างสารพัดเลยอันนี้ไปอ้างกับตำรวจเลยแล้วกันบอกว่าผมเนี่ยเป็นโรคร้ายคงจะมีอายุอยู่ได้ไม่เกินห้าปี ส่วนวันที่ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีมาได้ก็เพราะใช้ประสบการณ์ในวงไพ่อ้างแบบนั้นอีกเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
แล้วก็มาไปเรื่องนี้อีกหมายถึงยังไงหมายถึงว่าเวลาเล่นไพ่อยู่แล้ววิ่งหนีอะเหรอ
ใช่เขาบอกว่าประสบการณ์ในวงไพ่คือไม่อยากจะคุยอะพี่เขาบอกว่า เวลาตำรวจมาใครวิ่งหนีมักจะถูกจับเขาบอกผมก็จะทำตัวนิ่งๆไว้หาที่มุดแอบจนพ้นสายตาตำรวจ
อ๋อคือคือไม่หนีคือไม่วิ่งแต่อยู่นิ่งๆ
ไม่หนี เออคุยแบบนั้นอีกตำรวจถามว่ามีวิชาอะไรดี เล่นคุณไสยหรือเปล่าตอบมาว่าประสบการณ์ชีวิตล้วนๆแหม
โอ้โหตอบเหมือนภาคภูมิใจโอ้โหใช่เหรอเนี่ยอืม
ภูมิใจกับ เรื่องแบบนี้เนาะ เออแล้วเขาก็เล่าด้วยว่าที่แอบเข้าห้องพักของผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปทางประตูด้านหลังนะ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศหญิงอายุห้าสิบเก้าปีเนื่องจากเขาสอดใส่อวัยวะเพศไม่ได้เพราะว่าเคยดัดแปลงอวัยวะเพศมา เขาว่าอย่างนั้นก็เลย เอ่อได้เอาผิดแค่ฐานอนาจารเท่านั้น
มันดูพลิกไปพลิกมานะพี่เจตเรื่องเนี้ย
อันนี้เขาอ้างอ่ะพูดยังไงก็ได้
มันดูเหมือนไม่ตรงอะไรกับ
เออ
สักเรื่องเลยอะ
ใช่ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าเป็นของ
ใช่เหรอ
ฝ่ายหญิงนั่นแหละไม่ใช่ของเขาไม่ได้เตรียมการมา
เออ
เออส่วนที่ล่วงเกินหญิงอายุห้าสิบเก้าปี นี่แหละอันเนี้ยจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ขีดเส้นใต้เลยเขาบอกว่าก็หวังจะให้เขาเนี่ยเลี้ยงดูผมได้ยามที่เราคบหากัน งงไหม
<chuckles> การจะคบหากันมันต้องตบมือสองข้าง
ใช่
มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะ
อันนี้จู่ๆบุกไปใช้คัตเตอร์จี้เขา
ไม่ใช่นะ สั่งให้เขาแก้ผ้า
สั่งให้แก้ผ้าแล้วก็
เอาน้ำมันชโลม
ถูกต้องหวังที่จะข่มขืนหวังที่จะขืนใจเขาแบบนี้ก็ได้เหรอเอาฟังเขาแก้ตัวหน่อยแล้วกันอ่ะฟังหน่อย
แล้วเราทำอะไรมั่ง
ทำอะไรบ้างผมให้เขาแก้ผ้า
แต่ไอ้ที่ล่วงเกินน่ะทำอะไรบ้าง
จับตูดครับ
อืมเอานิยมคนสูงอายุอ่ะ
ไม่นะครับเขาก็ดูแบบไม่สูงเขาแต่งตัวแบบไม่สูงอายุอะครับ แต่ผมกะว่า เขาเลี้ยงดูผมได้ถ้าว่าถ้าว่าคบกันนะครับ
ฟังแล้วเป็นไงนี่ภัยสังคมชัดๆนะ
จูนหลายอย่างมากปวดหัวมากเลยแต่ละอย่างที่เขาพูดอ่ะ
เออ ใช่ เออหลักฐานมัดแน่นเลยทำให้หนีความผิดไม่พ้นตำรวจก็ฝากเตือนคุณผู้หญิงอ่ะเวลาที่อยู่หอพักเนี่ยอย่าชะล่าใจนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามลำพัง
โอ้ คนเดียวเนี่ย
ปิดล็อกให้แน่นหนาเอออย่าไปอย่าไปคิดว่าเฮ้ยบางทีหอพักเรามีคีย์กงคีย์การ์ด
อืม อืม
มีรปภดูแลก็ไม่แน่นะอย่างเงี้ย
ไม่ได
ยังฉวย้จังหวะมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้
วันไหนที่มันจะเกิดเหตุขึ้นเราก็ไม่รู้ไงบางที บางคนเนี่ยเวลาอยู่หอพักท่านมาบอกฉันอยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเลยแต่ในยุคสมัยนี้มันไว้ใจใครไม่ได้แล้วนะ
อ่า ถูกต้อง
เนาะยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่แน่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้
ถูก เออรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ
เออโอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ